กัดมันกัดมันสู้มันสู้มันเออเออสู้มันสู้มันเออเออสู้มันเออเออเออ เออสู้มัน เออ นะนะ กัดไอ้มันไอ้มันสู้มันเอออัดอัด สู้มันสู้มันเออเออเออ เออเออเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย สู้มันอัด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 เออเออ เออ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  สู้มันสู้มัน เออ เออเออเออ เออพ่อลูกเขาเล่นกันเนี่ยนะ สู้มันสู้มันสู้มันกันกัน กันมันกันมัน กันมันกันมันเออกันมัน เออ เออ กันมัน กันมันเออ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  เออ เออ สู้สู้เออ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  เออ เออ เออเออเออมันสู้มัน กัดงำงำโอ้โอ้ เออ เออ เหนื่อยอ่ะฮะ เหนื่อยแล้วนะเออเล่น สู้มันสู้มัน เออ สบายเลยนะพวกมึงเนี่ย มีแต่กินกับเล่น เดี๋ยวก็นอนละ เออเหลือสองตัวเนาะ อืม อ่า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  อ่าเออเออ ง่าง่าง่าแม็ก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  แม็ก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  อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าว ให้มันทำอะไรของมันวะ ทำอะไรมึงทำอะไร ฮะ เหนื่อยแล้วล่ะ แววแววมันซื้อมัน เออเออเออ ซื้อมันซื้อมันซื้อมัน เออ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 สู้ ซื้อมันกัดงำงำ งำงำ กัดมันกัดมัน แล้วมึงจะทำอะไรอ่ะ มึงจะเอาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ แน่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  แน่แน่ มึงจะเอากันตั้งแต่เด็กเลยเหรอมึงนี่นี่ เนียนนะมึงเนี่ย นั่นแน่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  มึงนี่ตั้งแต่เด็กเลยนะ อืมทำหมันน่ะเตรียมทำหมันนะมึงอ่ะ มีลูกเยอะโรงงานเขายิงยาสลบนะมึง